สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ อะไรวะไม่มีชื่อนะครับ <laughs> ยังคิดชื่อรายการไม่ออกเลยพี่ๆคนไหน คิดชื่อรายการออกเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะช่วยตั้งชื่อรายการนี้หน่อยนะครับว่าชื่ออะไรดีผมยังนึกไม่ออกเลยนะครับนะก็รายการนี้คอนเทนต์นี้นะเป็นรายการที่เราจะมาเล่นเกม FIFA 23 กันนะครับให้เกมนะมันทำนายผลการแข่งขันกันว่าในสัปดาห์นั้นๆเนี่ยเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเช่นกันกับตอนนี้ที่เราจะมาเจอนี่เลยทุกคนนี่ ฟูแล่มเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกเนาะที่อาร์เซนอลนะฮะจะต้องมาเจอกับฟูแล่มวันเสาร์นี้ 3 ทุ่มนะครับนะก็มาคาดการณ์กันก่อนสินะครับว่าเกมเนี่ยเขาจะมองเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะ ผมก็นะได้มีการย้ายตัวฟูแล่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอดาม่าพวกลาอูคิมิเนสเนาะเช่นกันกับทีมเรานะครับนะก็มาจัดตัวกันก่อนเลย ฟูแล่มก็ต้องเอากองหน้าตัวใหม่ลงสินี่ลาอูคิมิเนสนะครับอดาม่าตาโอเล่ก็เป็นสำรองได้ โซโลมอนย้ายไปแล้วใช่ไหมเควินบาสซี่ ซาซาซูคิดนี่ของจริงลงตัวจริงนะเดี๋ยวเราจัดตัวตามตัวจริงเลยก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นซาซาซูคิดก็แล้วกันลงแทคู่กับเจ้าปริญญา เปเรล่าวิลเลียนนี่อาจจะไม่พร้อมนะวันนี้นะเอาเป็นอดาม่าแล้วกันอดาม่าตาโอเล่แล้วกันนะครับหน้าเป้าเป็นคิมิเนสเนาะ กองหลังเควินบาสซี่ได้ลงก่อนทีมรีมโดนแบนวันนี้นะครับ ทีมรีมโดนแบนเนาะ ทีมรีมก็ต้องมาเล่นคู่กับอิซาดิยอปสิเพราะว่าของจริงโตซินนี่อาจจะย้ายทีมเนาะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับชุดฟูลแลมก็ตามสูตรเลยนะครับตามนี้เลยส่วนทีมเราอาร์เซนอลนะครับก็จัดตัวตามจริงเหมือนเดิมนะครับตามจริงเหมือนเดิมวันนี้เชซุสเนี่ยว่ากันว่าน่าจะมีชื่อกลับมาแล้วนะครับนะแต่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมลงมาตัวจริงก็เลยเอาเป็นเอ็ดดี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับต่อเนื่องส่วนกองกลางนี่ก็เอาเป็นเดคเคนไรท์คู่กับปาเต้เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ <coughs> ส่วนหลัง3ก็เอ๊ะหลัง4ใช่ไหม ซินเชนโก้เนี่ยมีโอกาส ผมว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสเหมือนกันที่จะกลับมาเป็นแผนนี้นะแผน basic ของเรานะครับหลัง4คนเป็นไว้เป็นแบ็คขวาปาเตเป็นเบอร์6เหมือนเดิมนะผมคิดว่า อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับนะก็เลยขอจัดตามนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนสำรองก็คิแลนเทียนี่ไม่อยู่แล้วเนาะ ทิมเบอร์เจ็บไคฮาวเวตใช่ไหมเดี๋ยวเอาลาย่าเป็นสำรอง ไคฮาวเวตก็ต้องมีชื่ออยู่แล้วเป็นสำรองนะครับฮาวเวตเอาลงแทน ใครดี แทน เนลสันแล้วกันแทนเนลสันแล้วกันประมาณนี้นะครับทีมเราก็น่าจะชุดนี้นะครับตัวจริงตามนี้เลยนะครับนะทุกคนโอเคใครพร้อมแล้วก็มาเข้าสู่เกมกันเลยครับนี่ มาแล้วมาแล้วทุกคน มาดูกันนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเกม FIFA เนี่ยนะฮะมันก็ เล่นนะครับคาดการเนี่ยเหมือนจริงอยู่เหมือนกันนะคือทีมเราอย่างที่เราเห็นกันว่าเล่นหลัง4ใช่ไหมแต่พอเล่นไปเล่นมามันจะปรับแผนไปเป็นหลัง3อะไรแบบเนี้ยมันทำให้อย่างออโต้เลยนะก็เลยแบบรู้สึกว่ามันก็เหมือนจริงดีเหมือนกันนะกับฟูแล่มกับฟีฟ่าฟูแล่มอะไรเหรอ <laughs> นะครับ นี่ครับสนามเอมิเรตสเตเดียมฮะโอ้โห สนามสวยว่ะ อาร์เซนอลนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับเจ้าสัวน้อยนะวันนี้ก็ชุดใหญ่เลยนะครับอาร์เซนอลนำทัพมาโดยเอ็ดดี้เอ็นเคเทียฮะแฟนบอลชาวไทยไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่แต่อาร์เตต้าชอบมาก <laughs> นี่แล้วก็ฟูแล่มครับนำทัพมาโดยมาโกซิวาแล้วก็เจ้าปารินยาครับวันนี้ก็มีโอกาสสูงนะที่จะกลับมาเป็นตัวจริงได้นะครับหลังจากบาดเจ็บหนักไปเนาะ มาดูรายชื่อกันฮะผู้รักษาประตูครับเป็นอารอนแรมเดลครับอาร์เซนอลกองหลังมีเบนไวท์ซาลิบากาเบียลซินเชนโกนะครับกองกลางมีปาเต้เอเดกาแล้วก็เดแคนไรท์นะครับ3คนตัวรุกก็เอ็ดดี้ครับซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับนะตามนี้เลย ข่าวดีคือมีเชซุสสำรองแล้วนะครับส่วนฟูแล่มฮะผู้รักษาประตูก็เป็นแบนเลโน่ครับกลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งกองหลังมีเตเต้ดิยอปบาซี่แล้วก็โรบินสันนะครับกองกลางมีซาซาซูคิดแล้วก็เจ้าปริญญาครับ3คนตัวรุกครับมีอดามาตาโอเล่เปเรล่าเฮนรี่วิลสันและหน้าเป้าเป็นลาอูคิมิเนสนะครับตามนี้เลยครับฟูแล่มโอ้โห ตัวเขาก็โอเคอยู่นะฟูแล่มอ่ะ นี่ครับแบนเลโน่ฮะกลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ อาร์เซนอลฮะวันนี้จะคว้าชัยไปได้หรือไม่ครับผมว่าของจริงเนี่ยน่าจะสู้กันสนุกนะครับนะผมคิดว่าเกมนี้มีโอกาสสูงที่เกมมันจะเปิดกว้างนะครับนะ เกมน่าจะเปิดแลกกันพอสมควรนะครับเพราะฟูลแลมก็ไม่ใช่ทีมที่แบบรับลึกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยเนาะ <coughs> นะครับนะมาปรับจอเรียบร้อยเกมเริ่มช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นค่าตั๋วให้หน่อยนะฮะทุกคนนะ โอเคบอลอยู่ที่เอเดกาครับผมอาร์เซนอลเขี่ยบอลก่อนเบนไว้ครับฝั่งขวา มองขึ้นหน้าแล้วมีซาก้าอยู่เบนไว้ยังยึกยัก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 จ่ายให้ซาก้ามาได้ซาก้าขึ้นมาเบนไว้เบนไว้พาขึ้นมาสวยให้ซาก้าซาก้าชิง 1-2 อยู่ซาก้ามีอดาม่ามาประคองไว้ซาก้าเจออดาม่ายังผ่านมาได้ให้เอเดกาเอเดกาขึ้นมาสวยเข้ากลางปาเต้ปาเต้มองปาเต้ให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ให้ดีแคนไลท์ดีแคนไลท์มองยังไงดีดีแคนไลท์ใช้ก้อยมาให้มาติลี่หลุดไปแล้วฝั่งซ้ายมาตี้คืนมาซินเชนโก้ให้ดีแคนไลท์ยิงโอ้โหยังติดบาซี่โอ้โหยังบล็อกไม่ได้ครับดีแคนไลท์ได้โอกาสยิงไปแล้วครับแล้วจะโต้ทันทีฟูแลมเฮนรี่วิลสันโอ้โหยังไม่ผ่านกาเบรียลฮะแต่ยังเสียอีกแล้วเฮนรี่วิลสันคืนมาอังเดเปเรล่าเปเรล่าให้มาคิมิเนสคิมิเนสได้ยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหแต่ไม่เข้ากรอบครับ โอ้มีพื้นที่มีเวลาเหมือนกันฮะสำหรับฟูแลมครับ โอ้โหเป็นลาอูคิมิเนสครับยิงลูกนี้แต่แหมมันบอลมันไม่ตรงกรอบฮะใจร้อนไปนิดนึงนะเก็บคิมิเนสนะครับ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรนะครับอาร์เซนอลฮะเขี่ยบอลขึ้นมาเล่นสั้นอยู่ที่เบนไวท์เบนไวท์พาขึ้นมาให้กับเอเดการ์ดเอเดการ์ด ต่อมาซาก้าเล่น one two กันเอเดการ์ดซาก้าเข้ากลางมาปาเต้สวยคืนมาเบนไวท์ก่อนเบนไวท์พาขึ้นมาเรื่อยๆพาขึ้นมาเรื่อยๆหักข้อให้เอเดการ์ดจะชิ่งให้โอเดการ์ดไม่ได้ครับซาก้า เปเดล่าเปิดยาวทะแยงมาให้อาดาม่าหลุดมาแล้วฝั่งซ้ายอาดาม่าตาโอเล่เจอเป็นไว้อาดาม่าผ่านมาแล้วอาดาม่าจ่ายคืนมาคิมิเนส เข้าขวาคืนมาซูคิดเจ้าปริญญามองจะให้วิลสันลูกนี้โอ้โหยังตัดไปได้ครับซินเชนโก้ครับ โอ้เฮนรี่วิลสันเกือบไปแล้วฮะอยู่ที่ซินเชนโก้ครับพาบอลออกมาก่อน เดี๋ยวตัดเข้าในซินเชนโก้ตัดเข้าในตัดเข้าในตัดเข้าในไซส์ก้อยมาให้เบนไว้สวยมากเบนไว้เปิดมาให้ซาก้าซาก้าขึ้นมาเอเดการ์ดสวยจังหวะเดียวให้ปาเต้หลุดมาตรงกลางเอ็ดดี้รับบอลได้ตัวบอลมีแล้วให้ดีแคนไลท์หลุดมาดีแคนไลท์ยังใช้ความใหญ่แต่แหมลูกนี้โดนซ้อนไปเยอะฮะเอ็ดดี้จะแย่งไม่ได้ครับดียอบจะโต้ทันทีโดยเตเต้เปเรล่าให้มาคิมิเนสคิมิเนสคืนมาเตเต้เตเต้เตเต้จ่ายต่อมาเจ้าปริญญาสวยมากหักข้อโดนปาเต้ดักได้แต่อันนั้นจะโต้แล้วจะโต้แล้วซาก้าโต้ได้ไหมเอ็ดดี้ทำช่องเอ็ดดี้ได้บอลเอ็ดดี้ยึกยักยึกยักโอเคยังได้อยู่ให้ซาก้าซาก้าซาก้าโยกหลอกโยกหลอกทำไมไม่รู้ขึ้นมาปาเต้ปาเต้ให้เป็นไว้เป็นไว้แก้เพจมาก่อนเป็นไว้พาขึ้นมามีพื้นที่มีเวลามีพื้นที่มีเวลาเป็นไว้เล่นกับซาก้าซาก้าเล่นกับเป็นไว้เหมือนเดิม แหมมันแน่นเหลือเกินครับฟูลแลมวันนี้มันแน่นกันเหลือเกินฮะเจาะไม่เข้าจริงให้เอเดการเข้ากลางให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้โอ้โหยังไม่ผ่านแต่ยังแย่งคืนไม่ได้สวยมากให้ซาก้า ซาก้าคืนมาเอ็ดดี้อีกครั้งเอ็ดดี้ครึ่งหนึ่งหลอกให้โอเดการ์ดยิงเลยลูกนี้โอ้โหเลโน่ต้องเซฟฮะโอ้โหเอ็ดดี้เอ็นเคเทียฮะ รับบอลแล้วก็วิ่งแล้วก็จ่ายต่อให้เอเดการ์ดได้ยิงไกลลูกนี้ฮะ ถวายพานมาให้เลยครับแต่ว่ามันเป็นเหลี่ยมขาขวานะแล้วก็แหมทิศทางไม่หนีประตูเท่าไหร่นะเลโน่ก็เซฟไว้ได้นะครับโอเคครับอาร์เซนอลได้เตะมุมก่อนฮะ มาที่มาตินเอเดการ์ดมาตินเอเดการ์ดคืนมาซาก้าซาก้ากับเกโทษเล่นกับกาเบรียลไอ้ปาเตยิงลูกนี้ก็แหมออกไปออกเป็นเอ็ดดี้ฮะไม่ใช่ปาเตฮะ เป็นเอ็ดดี้ปั่นลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบฮะ พยายามยิงเล่นทางนะหนีตัวบล็อกนะครับแต่มันก็หนีประตูไปด้วยครับหนีไปเยอะเลย <laughs> เอ็ดดี้เคเทียลูกพ่อ เอาหน่อยสิว่าเอ็ดดี้ว่า คนเขาก็ด่ามึงอยู่ ฟูแลมเล่นสั้นขึ้นมาเอ้าบัสซี่เปิดมาติดซาก้าแต่ยังเก็บไม่ได้ครับโดยแอนโทนีโรเบสันโรเบสันเปิดยามาให้คิมิเนะแต่กาเบียลยังมงออกมาได้แต่จังหวะ2เก็บได้โดยเจ้าปริญญาให้เอ็ดดี้จะไปมงตนตันล้มไปเอง โอ้เบนไว้ดักไม่ได้อีกแล้วครับสวยมากซาลิบาเล่นกับปาเต้ปาเต้โดนดักได้เอาแล้วเปเรล่าคืนมาซูคิดให้คิมิเนสจะหักข้อให้มาปาริญญายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับอาร์เซนอลฮะโดนยิงไปแล้วครับจากเจ้าปารินญาครับเอาแล้วมึงเอาแล้วจุ้ยเอาแล้วจุ้ย โดนยิงคาบ้าน โอ้เป็นปาเตฮะพลาดตรงกลางแล้วก็โดนลุมแล้วก็ลูกนี้เป็นคิมิเนสให้มาซาลิบาก็เบียดกับปารินญาเหลี่ยมแพ้ปารินญานะซาลิบาแล้วก็หนีไปกาเบียมาบล็อกก็ไม่ทันแล้วเป็นปารินญายิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับแรมเดลก็ไม่รู้จะเซฟยังไงเหมือนกันฮะมันมีพื้นที่มีเวลาจริงๆโอ้โหฟูแล่มครับบุกขึ้นมานำไปแล้วครับ1-0จากเจ้าปารินญา หายเจ็บกลับมามึงก็ทำเรื่องเลยนะไอเวน เจ็บอีกสักเกมไม่ได้หรือว่า มันเก่งไงเจ้าปารินญามันเก่ง ซินเชนโก้ครับโอ้โหเป็นไวเดอร์ดิแค่ไลท์พลาดเหมือนกัน ปาเตยังดักได้สวยให้เอ็ดดี้ตรงกลางเอ็ดดี้เล่นชิงกับปาเตให้เอเดการ์ดเล่นกับดิแค่ไลท์ให้เอ็ดดี้ครั้งหนึ่งเอ็ดดี้คืนโอ้โหไม่แม่นให้เอ็ดดี้เอาแล้วครับเสียบอลให้ฟูแล่มอีกครั้งหนึ่งอาดาม่าที่เปเรล่า ซาลิบาดักสวยแบบลูกนี้มันก็ยังไปเข้าทางแล้วแต่ฟูแล่มฮะโอ้โหจังหวะนี้บอลไม่ค่อยเข้าทางเลยแล้วเปิดทะแยงมาให้อาดาม่าหลุดมาแล้วอาดาม่าตาโอเล่เอาบอลลงคืนมาคิมิเนสโอ้หักข้อจะให้เปเรล่าแต่เปเรล่าไม่แม่นนะโอ้โหไม่งั้นหลุดไปแล้วเนี่ย โหชิงมันทูก็สวยมากครับฟูแล่ม แรมเดลวางยาวขึ้นมาให้เอ็ดดี้เก็บบอลได้สวยอยู่ที่ปาเตดิแคนไลท์เอ็ดดี้อีกครั้งหนึ่งเอ็ดดี้เปิดทะแยงมาให้มาตินเนลลี่ฝั่งซ้ายมาตี้เอ็ดดี้ทำทางเอ็ดดี้ทำทางหลุดมาแล้วเอ็ดดี้ทำช่องเอ็ดดี้หลุดมาคืนมาให้เอเดการ์ดยิงลูกนี้โอ้โหเจ้าปริญญามาบล็อกอีกแล้วครับ โอ้เอ็ดดี้เมื่อกี้วิ่งมาสวยแล้วนะแล้วก็จ่ายก็โอเคนะให้เอเดการ์ดแต่บอลมันย้อนหลังแล้วก็เบาไปนิดนึงนะเอเดการ์ดจะยิงก็มีเจ้าปริญญามาช่วยบล็อกนะครับ อาร์เซนอลฮะเอาซาลิบาพลาดเหมือนกันนะแต่ยังดักได้ไหมโอ้โหแล้วพลาดอีกแล้วครับอยู่ที่คิมิเนสอาดามาตาโอเล่จโตอาดามาเจอเบนไว้ยังโอ้โหเบนไว้บอกนิ่มๆนิ่มๆต่อมาที่ซาก้าเล่นอยู่ที่เอ็ดดี้เอ็ดดี้เก็บบอลเอ็ดดี้เจอกับดียอปเอ็ดดี้ยังพลิกได้โอ้โห1-2สวยให้ซาก้าหลุดมาแล้วฝั่งขวาซาก้าหักข้อไหมโอ้โหยังไม่ผ่านนะโอ้ยเอ็ดดี้เคเทียครับผมเมื่อกี้ดึงแล้ว หมุนมาแล้วก็1-2ครับหลุดไปเลยครับซาก้าแต่แหมตรงนี้ยังได้เตะมุมครับไม่เป็นไรครับอาร์เซนอล โอ้แต่ถือว่าทำได้ดีแล้วนะเมื่อกี้นะ โอเคครับ อยู่ที่บอลมีซาก้าครับแล้วก็เอเดกาดอยู่ใกล้ๆเล่นสั้นมาแล้วที่เอเดกาดล็อกเข้าซ้ายเอเดกาดจะทำยังไงจะยิงไหมคืนมาให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ได้ยิงไกลติดบล็อกครับลูกนี้ซาลิบาจะโมงแต่ก็โอเคไม่มีอะไรครับเข้าทางอาร์เซนอลฮะซินเชนโก้ตัวบนมีมาร์ตี้ซินเชนโก้พามาเองคืนมามาตินเนลลี่เล่นกับซินเชนโก้สวยให้ดีแคทไลท์หลุดมาแล้วดีแคทไลท์เติมมาอย่างกับของจริงเติมมาอย่างกับของจริงโอ้โห เติมมาอย่างกับของจริงเลยฮะดีแคทไลท์ box to box ฝั่งซ้ายเป็นไงซินเชนโก้มาร์ตี้ดีแคนไลท์ไอ้สัตว์ เหมือนจริงจัดเลยว่าเกมแม่ง อาร์เซนอลฮะได้เตะมุมต่อเนื่องฮะครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ2หรือ3เนี่ยแหละไม่แน่ใจนะครับอยู่ที่บอลเป็นมาร์ติเนลลี่ฮะแล้วก็มีบุกโยซาก้าอยู่ใกล้ๆเหมือนเดิมครับ เล่นสั้นเหมือนเดิมครับคราวนี้เป็นซาก้าหักข้อมาให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้มีพื้นที่มีเวลาเข้าขาขวาเอ็ดดี้จะตอกส้นก็ยังไม่ผ่านแต่ดักได้โดยดีแคนไลท์ดีแคนไลท์จะยิงก็ติดบล็อกอีกทีและจะเคลียร์ขึ้นมาเอาแล้วแม่นด้วยอยู่ที่เฮนรี่วิลสันเฮนรี่วิลสันเล่นกับคิมิเนสคิมิเนสคิมิเนสมองจ่ายต่อมาโดนดักได้โดยซินเชนโก้ฮะแล้วก็อยู่ที่มาร์ตี้มาร์ตี้ไซก้อยให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้โดนดียอบเข้าแต่มาร์ตี้ยังดักไม่ได้แต่ก็ยังเข้าทางฟูลแลมอยู่ดีครับ โอ้จังหวะ2วันนี้ฟูลแลมเก็บได้หมดเลยฮะนี่จะเป็นของจริงแบบนี้นี่แย่เลยนะจังหวะ2เก็บไม่ได้แล้วหลุดมาแล้วครับแอนโทนีโรบินสันแอนโทนีโรบินสันแอนโทนีโรบินสันมีพื้นที่มีเวลาแต่ช้าไปหน่อยนึงแอนโทนีโรบินสันคืนมาอาดามาตาโอเล่อาดามาคืนมาซูคิดซูคิดเจ้าปริญญาเล่นกับอาดามาอาดามาให้โรบินสันหลุดมาแล้วฝั่งซ้ายโรบินสันจะเปิดเป็นไว้ยังคืนมาได้อาดามาอาดามาเข้าขวาเข้าขวายังตอกส้นมาให้อีกโรบินสันโรบินสันหักข้อให้อาดามามึงยิงสักทีเถอะโอ้ใจกูเสียว โอ้ย มันหลุดอะไรขนาดนั้นล่ะฝั่งขวาน่ะมันหลุดอะไรขนาดนั้น มึงจะยิงก็ยิงมาเลยกูเสียว <laughs> อ่ะเปิดมุมมาฮะแอนเปเรล่าเอาโอ้ชนคานเควินบาซี่ โอ้โหฟูแลม มึงไปเก่งอะไรมาวะนะ อาจจะเปิดยาวมาแม่นให้มาร์ตี้ครับมาร์ตี้ตัดเข้าในมาร์ตี้ตัดเข้าในยังคืนให้เอ็ดดี้สวยมากเอ็ดดี้พาขึ้นมาให้ซาปาเต้ปาเต้กระชากปาเต้กระชากหลุดมาฝั่งซ้ายปาเต้หลุดขึ้นมาปาเต้คืนให้เดแคนไลท์ให้เอเดกาได้ยิงลูกนี้ก็แหมไม่เข้าฮะ เอาเตะมุมฉลับฉลับอ๋อโอเค เอาครับเตะมุมอีกครั้งหนึ่งฮะของอาร์เซนอลนะโดยมาร์ตินเนลลี่นะครับคราวนี้น่าจะเปิดเข้าไปนะฮะ มาร์ตินเนลลี่เปิดเข้ามาลูกนี้จะเป็นปาเต้ได้หม่งแล้วโอ้เลโน่ต้องเซฟฮะแล้วก็ เป็นกาเบียลออกไปครับจบครึ่งแรกครับผมโอ้โหฟูแลม นำไป1-0ฮะจากเจ้าปริญญาครับเป็นครึ่งแรกที่มันนะเอาจริงๆแล้วก็มันนะอาร์เซนอลก็มีโอกาสอยู่พอสมควรนะครับมีโอกาสอยู่เยอะเหมือนกันแต่ฟูแลมก็เก็บจังหวะ2ได้ดีแล้วก็โต้ได้น่ากลัวด้วยนะครับนะ โอเคนะครับเราไปต่อกันที่ครึ่งหลังเลยดีกว่านะครับนะทุกคนนะไป ครึ่งหลังครับฟูแลมเขี่ยบอลก่อนบ้าง อยู่ที่ซูคิส เล่นอยู่กับเปเรล่าเปเรล่าขึ้นมาเจ้าปริญญาอาดามาตาโอเล่อาดามาเล่นอยู่กับคิมิเนสคิมิเนสคิมิเนสคืนมาเปเรล่าเป็นเปเรล่าหักข้อมาปาเต้ดักได้สวยมากมงให้เอ็ดดี้หลุดมาแล้วเอ็ดดี้จับบอลไม่แม่นหรือยังไงครับเอ็ดดี้จับยาวแต่ยังแก้ได้ดีโอเคซินเชนโก้ซินเชนโก้หักคอให้เอ็ดดี้สวยมากเอ็ดดี้จังหวะเดียวคืนมามาร์ตี้มาร์ตี้ยังชิง 1-2 กับเอ็ดดี้โอ้โห ไม่แม่นเท่าไหร่ฮะลูกนี้ยังดักไว้ได้เหมือนเดิมฮะ เอาแล้วครับฟูลแลมจะโต้ทันทีซาซาซูคิส แบบ เปเดล่าเฮลี่วิลสันหลุดมาฝั่งซ้ายเฮลี่วิลสันแบ็คขวามีเติมแล้วด้วยให้เตเต้หลุดมาแล้วเตเต้หลุดมาแล้วหักข้อเข้ากลางให้เปเดล่าเข้าซ้ายเปเดล่าเข้าซ้ายคืนมาอาดาม่าได้ยิงลูกนี้แรมเดลต้องเซฟอีกแล้วครับ โอ้ยอาร์เซนอล เอาแล้วมีการเปลี่ยนตัวฮะอาร์เซนอลเอาโอ้โหเอามาตินเอเดการ์ดออกฮะแล้วส่งจอร์จินโญ่ลงมาแทนครับ เอาละครับมิเกลอาร์เตต้าไม่รู้คิดอะไรอยู่ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่งพี่จอลงมาแทน เอเดการ์ดฮะ เอเดการ์ดไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ฮะสอทีมแตกแน่นอนสอทีมแตก <laughs> เอาแต่ลูกนี้เข้าทางดียอบยิงลูกนี้ก็เบาไปแรมเดลเซฟได้ จะเปิดยาวไหมแรมเดลเล่นสั้นดีกว่าซาลิบาเปลี่ยนมาทางขวาให้ซาก้าซาก้าโดนดึงแล้วอาดาม่าเบนไว้มาเบนไว้คืนให้ปาเต้เอ็ดดี้โอ้เอ็ดดี้ส่งให้ซาก้าหลุดมาแล้ว ซาก้า กระชากยังผ่านอยู่ซาก้ากระชากผ่านมาเรื่อยๆตรงกลางมีคนเปิดมาให้พี่จอให้ปาเต้ได้ยิงโอ้โหจอจินโยยิงเซฟอีกทีนึงอีกโอ้โห เอาแต่เบนไว้ดักได้สวยมากเบนไว้สวยเล่นกับเอ็ดดี้เอ็ดดี้ดึงจังหวะให้เบนไว้หลุดมาแล้วเบนไว้ยังไงดีเบนไว้เหลี่ยมมันเปิดไม่ได้คืนมาซาก้าเล่นกับเบนไว้ทีนึงเบนไว้หักข้อให้ดีแคนไลท์สวยมากดีแคนไลท์ให้กับซาก้าได้ให้จอจินโยยิงเรียบร้อยจอจินโย โก จอจินโยโหดีแค่ไลท์ฮะเล่นกันแคบๆครับฝั่งขวาแล้วก็เป็นบุกโยซาก้าฮะไหลคืนมาให้พี่จอลูกนี้โล่งๆเลยครับแบนเลโน่ก็บอกไปให้พ่อมึงเซฟ <laughs> โอ้โหมาโกซิวาบอกอีหยังวะ เอาละครับอาร์เซนอลตีเสมอได้แล้วก็ครึ่งหลังครับเอาละฮะเกมจะเปิดขึ้นหรือเปล่าครับฟูลแลมไม่สามารถเล่นรับได้แล้วนะถ้าหากว่าต้องการชนะเนี่ย นะครับ เอาเจ้าปริญญาอันเดเปเรล่าอยู่ที่บอลเปเรล่าเปิดทะแยงฝั่งขวามาให้วิลสันแต่ลูกนี้ซินเชนโก้เก็บได้แล้วก็เคลียร์ขึ้นหน้ามาก่อนฮะซินเชนโก้ ใจร้อนไปนิดนึงฮะซินเชนโก้ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับอาร์เซนอลนะโอ้โหเอาเอ็ดดี้ออกแล้วครับแล้วส่งกาเบรียลเชซุสลงมาแทนแล้วครับโอ้โหกาเบรียลเชซุสครับวันนี้ผ่านความฟิตลงมาได้ครับในเกมนี้ ลงมาเป็นสำรองในนาทีที่60นะครับ แต่ลูกนี้ฟูลแลมได้ทุ่มฮะเปเรล่าเจอกับซินนี่คืนมาให้เตเต้ซูคิสซาซาซูคิสโอ้โหดึงสวยจะให้คิมมิเนสโอ้โหกาเบียลมงเอาหัวแลกตีนลูกนี้จังหวะ2เก็บได้โดยมาตินเดลี่หักข้อสวยให้ปาเต้สวยมากทางซ้ายมีเลยแล้วซินเชนโก้เติมซินเชนโก้หลุดตัดเข้าในมีเชซุสทำทางเชซุสได้บอลหลุดไปแล้วเชซุสกาเบียลเชซุสหลุดเดียวเชซุสหลุดเดียวยิงโอ้โหติดเซฟเลโน่ครับ กาเบียลเชซุสหลุดเดียวลูกนี้ โอ้ my god แล้วมีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันฮะ ฟูลแลมครับเอาเฮนรี่วิลสันออกแล้วส่งวิลเลียนฮะ อดีตตำนานอาร์เซนอลลงมาแทนฮะโอ้โห ตำนานอาร์เซนอลเนี่ยชิบหาย ซินเชนโก้ครับครึ่งลูกนี้ได้ไหมจังหวะ2เก็บได้โดยซาก้าคืนมาดีแคนไลท์ดีแคนไลท์ยังใช้ความใหญ่หักข้อมาให้ปาเตปาเตเข้าขวาอยู่ที่มาร์ตี้ดีแคนไลท์มาตินเนลลี่มาตินเนลลี่ยิงลูกนี้ติดบล็อกจังหวะ2หม่งได้โดยซินเชนโก้อยู่ที่ซาก้าแต่ยังเข้าทางโรบินสันเล่นกับอาดาม่าอาดาม่าจะแก้เพชรก็ไม่แม่นครับซินจอพี่จอตัดได้ให้ปาเตยิงไกลเลยโอ้ยเลโน่ โอ้ยเลโน่มึงมาเก่งอะไรนัดนี้เนี่ย โอ้แบนเลโน่ถามจริง โอ้อาร์เซนอลฮะได้เตะมุมต่อเนื่องฮะ อยู่ที่บอลเป็นมาร์ติเนลลี่ครับ เล่นสั้นกับซาก้าครับจังหวะนี้ซาก้าครึ่งผ่านวิลเลียนนะตำนานอาร์เซนอลซาก้าตัดเข้าขวาลูกนี้แต่เหลี่ยมมันเข้าขาขวายังไม่ถนัดแต่คืนเข้าซ้ายได้แล้วเข้าซ้ายซาก้าได้ยิงเลยลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านบล็อกฮะยังได้บอลอยู่ยังได้อยู่แล้วก็ได้ยิงอีกทีหนึ่งเลโน่เซฟอีกแล้วครับ เฮ้ยใจกูจะวาย แล้วอาร์นเปลี่ยนตัวเพิ่มฮะเอาดีแคนไลท์ออกครับแล้วส่งไคฮาวเวตลงมาแทนครับผมเอาแล้วฮะแฟนบอลด่าแล้วครับมึงเอาดีแคนไลท์ออกมึงส่งฮาวเวตลงเนี่ยนะมึงคิดอะไรอยู่ แต่ไม่เป็นไรฮะ อาเดต้าบอกมึงเก่งมากมึงก็มาคุมเองฮะ ซาก้าครึ่งผ่าน1-2ไม่ผ่านวิลเลียนตำนานอาร์เซนอลนะวิลเลียนนะโดนเสียบโดยมาร์ตี้ครับรุ่นน้องบราซิลเสียบรุ่นพี่ทีมชาติบราซิลฮะ โอ้โหวิลเลียนฮะเล่นมาทุ่มสั้นๆคืนมาซูคิดเปิดยาวมาจะให้คิมิเนสแต่โดนตันไม่ได้โดยซาลิบาแล้วก็จังหวะ2เก็บได้ง่ายๆโดยซินเชนโก้หักข้อมาให้มาร์ตี้จังหวะนี้โอ้โหโดนตันเหมือนกันโดยวิลเลียนมาร์ตินลี่หลุดมาแล้วมาร์ตี้ครึ่ง1-2เข้ากลางไหมมาร์ตี้เล่นกับซินเชนโก้ซินเชนโก้เล่นกับมาร์ตี้สั้นๆซินนี่หลุดมาซินนี่หลุดมาคืนมาโอเคคืนหลังให้ก่อนให้กาเบรียลกาเบรียลหักข้อไม่แม่นครับลูกนี้เอามาเข้าทางคิมิเนสคิมิเนสคืนมาซูคิสแล้ววิ่งทำทางไปเปิดมาทางขวาให้อาดาม่ามีความเร็วอาดาม่ายังไงดีหักข้อมาให้เจ้าปริญญาเล่นกับคิมิเนสคิมิเนสโดนซาลิบาซ้อนสวยเป็นไว้ยังโอ้โหแก้ได้ดีมากแล้วลูกนี้ไม่แม่นเหมือนกันกาเบรียลอีกแล้วฮะโดยอยู่ที่เปเดล่าเปเดล่าจะเปิดแต่กาเบรียลยังซ้อนได้ดีโอ้โหตัดอย่างโหดครับแล้วเชซุสคืนมามาร์ตี้วิ่งทำทางทันทีโดยซาก้าซาก้าได้บอลวิ่งทำทางไปแล้วใครฮาแวต ฮาแวตแบ็คขวาเป็นเบนไว้เบนไว้เข้ามาตรงกลางมีฮาแวตเบนไว้ยังไงเบนไว้เหลี่ยมมันเปิดไม่ได้ครับโดนโรบินสันแม่งโอ้โหปิดเหลี่ยมได้ดีฮะแอนโทนีโรบินสันนะ เปิดไปไม่ได้เลยและเปลี่ยนตัวเพิ่มฮะเอาแฮนสันลีดลงมาแทนซาซาซูคิดครับสำหรับฟูแล่ม ของจริงนี่เก่งนะซูคิดเนี่ย นะครับอ่ะได้ทุ่มฮะด้วยซาก้าเล่นกับฮาแวตหักข้อมาสวยมากให้ปาเตตรงกลางก่อนไปโทษพาปาเตยิงเลยลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านบล็อกครับแล้วจังหวะ2เอาแล้วมึงตัดเก็บได้โดยคิมิเนสคิมิเนสหักข้อมาให้เปเดล่าให้วิลเลียนวิลเลียนเล่นกับเปเดล่าแล้วทางขวามีหลุดมาแล้วฮะอาดาม่ามีพื้นที่มีเวลาเบนไว้ยังซ้อนอยู่แต่หักข้อคืนเข้าตรงกลางให้เปเดล่าแฮร์ริสันลีดหลุดมาแล้วครับผมเติมมาให้โรบินสันเข้ากลางมาให้คิมิเนสได้ยิงลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกกาเบียลโอ้โหการเข้าทำแบบ จ่ายวิ่ง cut back แล้วก็ตบ ตัดหลังไม่ทีอีกให้กองหน้ายิงแบบนี้โอ้โหการเข้าทำสวยมากฟูแลม เอาครับฟูแลมได้เตะมุมบ้างฮะโดยอันเดรสเปเรล่าครับ โอ้นี่ถ้าเป็นของจริงเล่นแบบนี้นี่มึงโดนด่าเยอะแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ย เอาครับได้เตะมุมฮะโดย เปเรล่าครับ อาจจะมีการเปลี่ยนตัวเพิ่มครับฟูแล่มฮะเอาลาอูคิมิเนสออกครับแล้วส่งคาร์ลอสวินิซิอุสของจานโบสลงมาแทนนะฮะ เอาแล้วครับคาร์ลอสวินิซิอุส <laughs> มึงอย่าลงมายิงกูนะคอนเทนต์จัดเลยนะทั้งนั้นน่ะ เปิดมาดูนี้ซาโอก้าครับโอ้โหวินิซิอุสมึงหม่งเหมือนกันเว้ยเควินบาซี่โอ้โหหลุดไปให้อดาม่ายิงเรียบร้อยเลยครับ ล้ำหน้าหรือเปล่าอะ ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โห หวานเจี๊ยบไอ้สัตว์โอ้ย เย็ดเป็ดอดามาเตาเล่ โอ้ย เป็นเตะมุมโอ้โหเคลียร์ไม่ขาดฮะเควินบาซี่แล้วเฮ้ยมันไม่ล้ำหน้าเหรอวะจาน เฮ้ย VR โอ้โหแล้วหลุดมาแบบนี้เหลี่ยมขาขวาก็ไม่เหลือทำไมมันโล่งขนาดนี้อะอาดาม่า VAR ครับ VAR เลยครับทุกคน What happened กรรมการทำไมไม่ล้ำอ่ะอู้อะไรวะอู้ อาดาม่าฮะยิงเข้าไปแล้วครับผมฟูแล่มพลิกขึ้นนำอาร์เซนอลฮะอีกครั้งหนึ่ง2-1ครับผมโดยอาดาม่าตาโอเล่ครับอาร์เซนอลฮะทำยังไงดีครับเจอฟูแล่มชิบหายโดนนำคาบ้าน ชิบหาย ชิบหายฉายที่นี่ฮะของจริงเลยครับฮาวเวตโอ้โหลงมาคืนมาให้พี่จอ เชซุสทางซ้ายเปิดมาให้มาร์ตี้เอายังมีเวลาอยู่อาร์นอลไม่ยอมมาร์ตี้คึกยึกยักยึกยักคืนมาเข้ากลางให้เชซุสได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหก็ติดบล็อกเหมือนกันนะ โอ้โหวินิซิอุสเก็บบอลได้สวยเปเรล่าหักคอให้วินิซิอุสมาแล้วแล้วตัวบนมีอดาม่าตัวบนมีอดาม่าโอ้โหเป็นกาเบรียลอุ้ยเสียบกาเบรียลกูอีก โอ้โหอาร์นอลจะโต้ได้ไหมฮะมาร์ติเนลลี่ข้างหน้ามีคนไหมให้ซินเชนโก้เติมเข้ามาเข้ากลางสวยให้เชซุสคืนมาซินเชนโก้เล่นกับมาร์ตี้หักข้อให้ตรงกลางมีปาเต้ดึงจังหวะนิดนึงควายให้เชซุสสวยมากให้จอยินโยพี่จอเปิดมาทางซ้ายไม่แม่นนะโบโท เวนิซิอุสเก็บได้จะโต้ทันทีเวนิซิอุสข้างหน้าวิ่งทำทางไปแล้วแต่เวนิซิอุสยังไปอยู่หักข้อเข้ากลางให้เปเรล่าเล่นอยู่กับเจ้าปารินยาเล่นอยู่กับเปเรล่าให้วีนิซิอุสคาร์ลอสวีนิซิอุสแล้วก็ล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้โถไอ้ เย็ดแหม่มโอ้โห งานเข้าแม่ทีเงี้ยเช็คล้ำหน้าอันแน่มีให้ดูโอ้โหแม่งล้ำนิดเดียว โอ้ย อาร์เซนอลฮะจะแพ้จริงๆหรือนี่ จะแพ้จริงๆหรือนี่ เบนไวท์ครับเปิดขึ้นหน้ามาให้ซาก้าครับผมโอ้โดนหม่งได้โดยอดาม่าครับเอาแล้วจังหวะ2เก็บไม่ดีให้ซาลิบาเข้าทางอดาม่าอีกครั้งหนึ่งอดาม่าตัดเข้าในอดาม่าเปิดทะแยงมาจะให้เตเต้แต่ก็ไม่แม่นนะแต่เตเต้ยังซ้อนได้ซินเชนโก้โอ้โหยังได้อยู่พี่จอเล่น 1-2 กับซินนี่เล่นกับปาเต้ปาเต้หลุดมาให้ซินนี่เอาครับเวลายังพอมีครับให้เชซุสตรงกลางตรงกลางไม่เชซุสได้บอลคืนมาให้ฮาแวตโอ้โหไม่ถึงฮาแวต ไม่เข้าวะ โอ้ย ไปเลยล่ะแฮร์ริสันลีดแฮร์ริสันลีดหักข้อมาให้วิลเลียน วิลเลียนเจอมาวินิซิอุส วินิซิอุสยิงไกลเลย โอ้โห คาร์ลอสวินิซิอุส ไอ้เย็ดเป็ด โอ้ มึงไปเก่งซะแล้วมา โอ้โห หวานเจี๊ยบไอ้เวน โอ้โห เวลาจะหมดแล้วครับ แล้วฟูลแลมยังได้เตะมุมอยู่ด้วยฮะซ่อนฮะ แพ้แล้วครับ จะแพ้2หรือ3ฮะ3ไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ หมดเวลาแล้วครับ อาร์เซนอลนะ เปิดบ้านแพ้คาบ้าน แพ้ฟูลแลมคาบ้านไป 2-1 ฮะ โอ้โห อาร์เซนอลฮะ เกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอล เอาละครับ ส่อทีมแตกครับ กาเบรียลเชซุสหลุดเดี่ยวไม่เข้า มาร์ตินเอเดกาโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาที 50 ไคฮาแวร์ตลงมาไม่ทำอะไรเลย โอ้โห ปัญหาเยอะแยะครับ ส่อทีมแตกแน่นอนครับแบบนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ขำๆกันแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าผมเนี่ยถ้าอัดคลิปเนี่ยแพ้ชนะผมเอาลงหมดแหละนะครับนะขอให้มันสนุกนะครับ ก็ อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่เกมนะ มันอาจจะ มีแพ้มีชนะอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ของจริงมันไม่ได้มีอะไรยืนยันว่าของจริงจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ดูเป็น entertainment ก็แล้วกันนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ และเดี๋ยววันนี้3 ทุ่มเรามาดูบอลของจริงไปด้วยกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ Peace โอ้ยเอเซนอน